สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้วิชาคอมพิวเตอร์นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆมาเล่นเกมทำลูกโป่งให้แตกกันค่ะ มาดูว่าลูกโป่งของเราอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ที่เขาสั่งจะมีอะไรบ้าง ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาทำพร้อมกันเลยนะคะ กดที่เริ่มเลยค่ะ มาดูรถไฟมาแล้วค่ะ รถไฟบอกว่าให้เด็กๆ จิ้มคำว่าลำโพง อุปกรณ์ต่อไปจะคืออะไรนะ ต้องดูที่รถไฟนะคะว่าคำสั่งบอกให้ตามหาอะไร เมาส์ ลงแล้วค่ะ สแกนเนอร์ โอเค ได้แล้ว เล่นไปเรื่อยๆจนกว่าจะจบเกมนะคะ มาดูว่ารถไฟขบวนต่อไปจะตามหาอะไร จำได้ไหมคะ อุปกรณ์คอมพิวเตอร์มีอะไรบ้าง เมาส์ สแกนเนอร์ กดผิดไม่ทัน เอาใหม่ ต่อไปลำโพง ลำโพงมายัง มาแล้วค่ะ รถไฟขบวนต่อไปมาเลย แป้นพิมพ์ โอเค คอมพิวเตอร์ จอคอมพิวเตอร์ โอเค ต่อไปลำโพง รอจนกว่ามาใกล้ๆก่อนนะคะ ชึบ มาแล้ว ตัวอย่างคุณครูทำให้ดูแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวต่อไปให้เด็กๆไปลองฝึกดูนะคะ ไปดูซิว่าเด็กๆจะจิ้มทันไหมเอ่ย อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ของเรา สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ